งานลอยกระทงแข่งเรือสั้นต้นแบบ 8 ฝีพาย วัดราชบูรณะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2555 นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานลอยกระทง และการแข่งขันเรือสั้นต้นแบบ 8 ฝีพาย วัดนอก ประจำปี 2555 ณ สนามวัดราชบูรณะ ตำบลท่ามะพลา อำเภอหลังสวน ประเพณีการแข่งขันเรือสั้นต้นแบบ 8 ฝีพาย เป็นประเพณีของท้องถิ่นที่จัดต่อเนื่องกันมามากกว่า 23 ปี กำหนดจัดงานช่วงประเพณีลอยกระทงของทุกปี ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายน ภายในงานนอกจากจะมีการแข่งขันเรือต้นแบบ 8 ฝีพายแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดนางนพมาศ ประกวดกระทง และมหรสพให้ชมฟรี ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจำนวน 200,000 บาท
ตอนนี้ก็เป็นการโชว์แสดงความสามารถนะครับ ชุดพิเศษ ต่อตัวขึ้นไปแล้วก็มีการรำด้วยนะครับ เอาละ ฟ้าจะตกลงมาแล้วก็ไม่กลัว <laughs> เอาไว้คุ้มกับการเดินทางมาร่วมงาน